สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอ๋จะพาทุกคนมาเข้าครัวทำเมนูง่ายๆ อร่อยล้ำ นั่นก็คือน้ำพริกกะปินั่นเองค่ะ น้ำพริกกะปิมีรสชาติครบเครื่อง ทั้งเปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด กลมกล่อม ทานคู่กับผักสด ผักลวก หรือปลาทูทอดก็เข้ากันสุดๆ ไปเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมหลักๆ ที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง กะปิค่ะ เราควรเลือกกะปิอย่างดี ไม่เค็มจัด จะช่วยให้น้ำพริกหอมอร่อย พริกขี้หนูสวนปรับความเผ็ดได้ตามชอบเลยค่ะ กระเทียม เราจะใช้กระเทียมกลีบเล็กค่ะ มะนาว เราจะใช้มะนาวสดจะหอมกว่าค่ะ ต้องเลือกลูกเขียวๆ เพราะเขาจะมีความหอมมากกว่า น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา ชิมก่อนค่อยเติม เพราะกะปิก็เค็มอยู่แล้วค่ะ มะเขือพวง ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างนี้เอ๋จะนำไปล้างทำความสะอาดมาแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทีนี้มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ง่ายมาก แค่ 4 ขั้นตอนเท่านั้น เตรียมกะปิค่ะ เพื่อให้ได้น้ำพริกกะปิของเราหอมยิ่งขึ้น แนะนำให้นำกะปิไปห่อใบตองแล้วย่าง หรือคั่วในกระทะไฟอ่อนๆ ให้มีกลิ่นหอม วันนี้เอ๋จะทำแค่ 1 ถ้วย จะใช้กะปิแค่ 1 ช้อนโต๊ะพอค่ะ สำหรับกะปิ 1 ถ้วย ถ้าใครไม่มีใบตองก็สามารถนำไปคั่วในกระทะไฟอ่อนๆ เพื่อให้มีกลิ่นหอม แล้วพักไว้ให้เย็น จะบี้ให้แบนๆ สำหรับ 1 ถ้วยจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะพอค่ะ เดี๋ยวจะพับลงแบบนี้เลย จะทำให้บางๆ เดี๋ยวจะนำไปจี่ในกระทะนะคะ ง่ายๆ เลยค่ะ แบบนี้เลย ไปค่ะ ไปจี่ในกระทะเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้น้ำพริกกะปิของเราหอมยิ่งขึ้น เราจะมาจี่ในกระทะไฟอ่อนๆ ค่ะ ใช้ใบตองบางๆ ไม่ต้องใช้หนานะคะ นำกะปิห่อใบตองแล้วย่างค่ะ หรือถ้าใครไม่มีใบตองก็สามารถคั่วในกระทะไฟอ่อนได้เลย จี่ด้วยไฟอ่อนๆ นะคะ พอให้มีกลิ่นหอม เราไม่ต้องใช้ใบตองหนาเพราะจะสุกยาก เวลาจี่เราก็กดๆ นิดนึง เราจะจี่ด้วยเตาแก๊ส ถ้าใครมีเตาถ่านก็สามารถใช้เตาถ่านได้เลย ตอนนี้กะปิที่เราจี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้พอ พอให้มีกลิ่นหอม นำออกจากเตาปิดแก๊สเลยค่ะ ต่อมาเอ๋จะทำสูตรนี้นะคะทุกคน เอ๋จะเอาน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยวกับไฟก่อนให้สุก แล้วก็เติมน้ำเปล่าไป 1 ทัพพี สำหรับทำกะปิ 1 ถ้วย เราจะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บให้สุกก่อนค่ะ สูตรนี้จะทำไม่ให้กะปิของเราบูดง่ายค่ะ เราจะเคี่ยวไฟอ่อน พอน้ำตาลเคี่ยวเราเดือดมานิดนึง เราจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะกะปิของเราก็เค็มอยู่แล้ว ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ประมาณนี้ก็ปิดแก๊สเลย ทิ้งให้เย็น แล้วเราค่อยนำไปใส่น้ำพริกกะปิเราค่ะ เราจะมาตำมะเขือพวงก่อนเลยค่ะ ตำมะเขือพวงให้พอแตกๆ พอค่ะ วิธีที่เราจะทำให้มะเขือพวงดำ ก็ใส่เกลือลงไป แล้วเราตักมะเขือพวงที่ตำหยาบๆ ลงไปแช่ไว้ในน้ำเกลือ ใส่เกลือนิดหน่อยพอค่ะ เดี๋ยวจะเค็ม อันนี้ก็คือวิธีทำไม่ให้มะเขือพวงเราดำ เดี๋ยวแช่มะเขือพวงไว้สักพัก เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ต่อมาเราจะมาโขลกส่วนผสมกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำน้ำพริกแค่ 1 ถ้วย จะใช้พริกขี้หนู 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียม 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราจะโขลกให้พอหยาบค่ะ ถ้าชอบละเอียดก็สามารถโขลกให้ละเอียดได้เลยค่ะ แต่วันนี้เอ๋จะโขลกแบบหยาบๆ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่กะปิที่เราย่างเตรียมไว้ลงไป 1 ช้อนโต๊ะพอสำหรับ 1 ถ้วย ถ้าเพื่อนๆ ทำขายก็สามารถปรับปริมาณได้ตามชอบเลยค่ะ เราย่างกะปิเพื่อให้กะปิสุกและมีความหอม ใส่น้ำตาลเคี่ยวที่เราเคี่ยวพักไว้จนเย็นลงไปเลย แล้วโขลกส่วนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้รู้สึกกลิ่นหอมมากเลยค่ะ วิธีหั่นมะนาวไม่ให้มีเม็ด เราจะหั่นข้างๆ แบบนี้ออกมาค่ะ อันนี้ก็เคล็ดลับอย่างหนึ่ง เพื่อนๆ สามารถปรับไปใช้ได้เลย แค่นี้เราก็จะได้มะนาวไม่มีเม็ดแล้วค่ะ ต่อมา เราจะบีบมะนาวเราลงไปในน้ำพริกกะปิเลย จะใส่มะนาวสองซีก แล้วเราก็ตำอีกรอบ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย แค่นี้เราก็จะได้น้ำพริกกะปิ ชิมรสตามชอบเลย อร่อยลงตัวเลยค่ะทุกคน เราจะนำมะเขือพวงที่เราแช่น้ำเกลือไว้ไปล้างน้ำผ่านหนึ่งรอบก่อนค่ะ เพื่อให้น้ำเกลือออกจะได้ไม่เค็มมาก ต่อมาจะมานำใส่น้ำพริกกะปิเลย ตำอีกรอบเบาๆ มือ ตอนนี้น้ำพริกกะปิของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบพริกละเอียดกระเทียมละเอียดก็สามารถตำให้ละเอียดมากกว่านี้ได้เลยค่ะ เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้น้ำพริกกะปิของเราอร่อยยิ่งขึ้น คือการเลือกกะปิคุณภาพดีไม่เค็มมาก คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ เราสามารถชิมรสชาติและปรับความชอบของตัวเองได้เลยค่ะ ถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะรู้ใจตัวเองเลยค่ะ เพราะน้ำพริกกะปิไม่มีสูตรตายตัว เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกกะปิรสชาติกลมกล่อมหอมอร่อย ไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ และผักนานาชนิดแล้วค่ะ แล้วนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ